สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับเรื่องราวของจิตใจของเราเองนะครับเป็นเรื่องราวที่สลับซับซ้อนนะเพราะว่ามันมีเรื่องของกิเลสตัณหาที่มันแอบแฝงเข้ามาอยู่ในจิตใจของเราอยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆอยู่เสมอๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่เคยฝึกฝนเจริญสติภาวนานะไม่เคยดูจิตดูใจตัวเองว่ามันทำงานอย่างไรนะเมื่อทุกครั้งเนี่ยมันออกไปรับรู้โลกหรือนะมันนึกคิดอะไรเนี่ยนะครับนะเราไม่ทันมันนั่นเองนะเพราะว่าสติ เราไม่ทันนะไม่ทันจะมองเห็นว่าจิตใจนะของเราเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาเจือปนกิเลสตัณหาตัวไหนอกุศลตัวไหนที่เข้ามาเจือในจิตใจเรานะมันจะเป็นราคะโทสะโมหะโลภะนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจรเข้ามานะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้ฝึกฝนเจริญสติภาวนาเนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักจิตใจตัวเองนะครับ ว่ามันมีทั้งกุศลนะความดีมีทั้งอกุศลนะความร้ายนะมันมีกลางๆอยู่นะซึ่งไม่ดีไม่ร้ายนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกฝนเจริญสติภาวนาจึงมีประโยชน์มากที่ทำให้รู้จักตัวเองเมื่อเรารู้จักตัวเองดีเราก็จะสามารถรู้จักผู้อื่นได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็จะมีความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจนะรวมถึงวิธีการบอกกล่าวสอนเตือนนะครับสำหรับคนใกล้ตัว นะคนรักนะครับญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้าเราไม่เจริญสติภาวนาเนี่ยบางทีเราก็จะไม่เข้าใจเพราะเราไม่เห็นจิตใจตัวเองว่าทำงานอย่างไร เราก็ยากนะครับที่จะสามารถเข้าใจจิตใจผู้อื่นได้นะว่ามันทำงานอย่างไรนะมันกำลังถูกนะกิเลสตัณหาตัวไหนครอบงำอยู่นะเราจะชี้แนะบอกกล่าวนะคนที่เรารักคนที่เราห่วงใย นะเพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยอย่างไรนั่นเองนะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่านะจิตใจมนุษย์เนี่ยมันยากแท้หยั่งถึงนะครับ หลายคนจะเคยได้ยินคำว่ามารนะก็จะเข้าใจอู้มารนี่เป็นความชั่วร้ายเลยนะครับ แต่หลายคนก็หารู้ไหมว่ามารจริงๆแล้วเนี่ยนะก็คือเทพเทวดานี่แหละครับนะมารนี่ไม่ใช่ว่า โอ้เราเห็นว่านะหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวนะตัวร้ายอะไรเลยนะครับมันเกิดมาจากความเห็นผิดซึ่งเราเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดนั่นเอง บันเทพเทวดานะที่เรามองเห็นนะเป็นภาพสดสวยงามนะครับในสวรรค์เนี่ย นะถ้ามีมิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดนะก็คือตัวหลงนะตัวหลงก็คือหลงในเรื่องของอัตตาตัวตนนะพอมีอัตตาตัวตนนะครับให้กิเลสตัณหายึดเกาะนะครับก็หลงในเรื่องของกินกามเกียรตินะก็หลงในอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเทพเทวดานะที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด นะเมื่อมีอัตตาตัวตนที่ยิ่งใหญ่นะเมื่อมีอำนาจมากๆมีบริษัทบริวารมากๆนะครับเรานึกภาพออกนะครับนึกถึงคนในโลกก็เหมือนกันนะที่มีอัตตาตัวตนใหญ่ๆมีอำนาจสูงๆมียศตำแหน่งสูงๆนะเขาจะมีความหลงหรือมิจฉาทิฏฐิได้แล้วหลายคนเนี่ยพอได้อำนาจนะก็จะเปลี่ยนจากคนดีนะซึ่งดูแล้วน่าจะดีใช่ไหมสดใสมียศตำแหน่งก็จะกลายเป็นมารได้นะเพราะฉะนั้นมารไม่ใช่สิ่งที่โอ้โหน่าเกลียดน่ากลัวตัวดำอะไรนะสกปรกไม่ใช่ ก็มาจากเทพเทวดาก็ได้นะมารในพุทธศาสนาเนี่ยนะถ้าเราแยกก่อนว่าเป็นกิเลสมารนี่มันคือจิตใจนะครับซึ่งเกิดในมนุษย์ก็ได้ นะแต่มารที่เป็นเหล่ากายทิพย์ก็มีอยู่นะก็เป็นเทพเทวดานี่แหละครับซึ่งเขามีอัตตาตัวตนที่ใหญ่นะมีอำนาจมีศักย์ใหญ่นะเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐินะเขาก็จะมีความหลงที่ใหญ่นั่นเองนะครับและนั่นแหละครับเป็นที่มาของมารนะถ้าเราเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นมารก็มาจากเทพเทวดานั่นแหละนะเทพเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดมีอัตตาตัวตนที่ยิ่งใหญ่มีพลานุภาพมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะก็เป็นมารที่น่ากลัว น่ากลัวนี่คือน่ากลัวที่การกระทำที่การคิดที่การพูดนะครับนะแต่รูปลักษณ์ก็จะไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวตัวดำ นะครับหรือว่าโหดเหี้ยมอะไรนะครับนะแต่ว่าข้างในจิตใจนั่นเองนะครับของเทพเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่มีความเห็นผิดนะที่มีความหลงก็ใช้อำนาจนั่นแหละครับในการทำบาปทำชั่วได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมารมาจากเทพเทวดานั่นเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ